ธรรมะบรรยาย หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง หัวข้อธรรม โอวาทสุดท้าย เพื่อจบกิจในการปฏิบัติภาวนา
ตอนนี้ท่านกล่าวนะท่านวงเล็บไปว่าเป็นพระโอวาทสุดท้ายเพื่อจบกิจ หนึ่งให้กำหนดใจลงไปในความ ไม่มีของขันธ์ห้า จำให้ดีนะ พระโมคคัลลามาสอนขั้นที่สุดว่าจงกำหนดใจไปว่าในความว่าไม่มีของขันธ์ห้าถือว่าไอ้ขันธ์ห้านี่มันไม่มี มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามีแล้วมันก็เหมือนว่าไม่มีคือไม่สนใจในมันเสียเลย และก็ทุกสิ่งทั้งหมดให้เป็นเอกคตารมณ์ หมายความว่าขันธ์ห้าก็ดี วัตถุธาตุทั้งหลายอย่างอื่นก็ดีมีความรู้สึกว่ามันไม่มีสำหรับเรา คำว่าให้เป็นเอกคตารมณ์คืออารมณ์นี้ให้ทรงอยู่ตลอดเวลาเป็นหนึ่งไม่มีอารมณ์ที่สอง มีอารมณ์ที่เข้าใจว่ามีนะไม่มีอีกแล้ว ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีสำหรับเราคือขันธ์ห้าใดๆร่างกายของเราก็ดี ร่างกายของบุคคลอื่นก็ดี วัตถุธาตุทั้งหลายในโลกก็ดีไม่มีสำหรับเราอารมณ์ทรงอยู่อย่างนี้ให้เป็นปกติเรียกกันว่าเอกคตารมณ์ แล้วก็ท่านบอกว่าให้เพ่งอารมณ์ อันจะพึงเกิดจากรูป จากเสียงจากกลิ่นจากรสจากสัมผัส จากอะไรทุกอย่างทั้งหมด ตาเห็นรูปหูฟังเสียงอะไรได้ยินเสียงนะ จมูกได้สัมผัสกลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายสัมผัส อารมณ์ใจ ทั้งหมดทั้งหมด ว่าเป็นรูป ของสภาพที่ไม่มีอ๋อ ท่านบอกว่าสิ่งที่เป็นรูปนี่ท่านละไว้ผมขอขยายหน่อย ไอ้รูปนี่ก็เป็นรูปที่มันไม่มี เสียงก็เป็นเสียงที่มันไม่มี กลิ่นก็เป็นกลิ่นที่มันไม่มี รสก็เป็นรสที่มันไม่มี สัมผัสก็เป็นสัมผัสที่มันไม่มีไม่มีตรงไหน ไม่มีตอนที่มันสลายไป รูปเห็นแล้วก็ผ่านไปเสียงได้ยินแล้วก็ผ่านไป กลิ่นสัมผัสแล้วก็ผ่านไป ทั้งหมดมันอย่าเอาเข้ามาขังมันอย่าเข้ามาขังไว้ในใจมันสัมผัสประสาทแล้วก็ผ่านไป มันมีสภาพไม่มีจะเอาใจไปนึกว่ามันมี และท่านก็บอกต่อไปที่ท่านพระมหาโมคคัลลานะมาสอนแทนนะ ว่าจงไม่ยึดถือ คือปล่อย ไปเสียไม่ให้เกาะมันอยู่ ไม่ยินดีกับมันด้วยแล้วก็ไม่ยินร้ายกับมันด้วย ไอ้ยินดีนี่คือชอบใจยินร้ายคือไม่ชอบใจ มันจะไปมายังไงก็ช่างนี่อารมณ์พระอรหันต์นะฟังกันว่าต่อไปว่าทำให้เป็นเอกคตารมณ์คืออารมณ์ทรงตัวอย่างนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลง มันยังมีอารมณ์ชิน แล้วก็ตั้งอุเบกขาญาณไว้ว่า ใช่ไหม คำอุเบกขาวางเฉยมีความรู้สึกไว้ว่าเราจะวางอารมณ์ความเฉยไว้เสมอว่า เราจะไม่ยึดถือสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด จะไม่ดีนะ เราจะเฉยโดยไม่ยอมรับอารมณ์อย่างนี้ไว้ แล้ว ให้ทำใจให้ผ่องใส ในพรหมวิหารสี่ โดยถือว่าสัตว์และบุคคลทั้งหลายทั้งหมด ควรได้รับความเมตตาควรได้รับการสงสาร ให้ตั้งใจให้ดี โดยไม่เกียจคร้านหากไม่ประมาท จิตจะพ้นจากอาสวะนับตั้งแต่วันนี้ไปครบ60 วัน หนึ่งให้กำหนดใจลงไปในความ ไม่มีของขันธ์ห้า จำให้ดีนะ พระโมคคัลลามาสอนข้าที่สุดว่าจงกำหนดใจไปว่าในความว่าไม่มีของขันธ์ห้าถือว่าไอ้ขันธ์ห้าเนี่ยมันไม่มี มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามีแล้วมันก็เหมือนว่าไม่มีคือไม่สนใจในมันเสียเลย และก็ทุกสิ่งทั้งหมดให้เป็นเอกคตารมณ์ หมายความว่าขันธ์ห้าก็ดี วัตถุธาตุทั้งหลายอย่างอื่นก็ดีมีความรู้สึกว่ามันไม่มีสำหรับเรา คำว่าให้เป็นเอกคตารมณ์คืออารมณ์นี้ให้ทรงอยู่ตลอดเวลาเป็นหนึ่งไม่มีอารมณ์ที่สอง มีอารมณ์ที่เข้าใจว่ามีนะไม่มีแล้ว ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีสำหรับเราคือขันธ์ห้าใดๆร่างกายของเราก็ดี ร่างกายของบุคคลอื่นก็ดี วัตถุธาตุทั้งหลายในโลกก็ดีไม่มีสำหรับเราอารมณ์ทรงอยู่อย่างนี้ให้เป็นปกติเรียกกันว่าเอกคตารมณ์ แล้วก็ท่านบอกว่าให้เพ่งอารมณ์ อันจะพึงเกิดจากรูป จากเสียงจากกลิ่นจากรสจากสัมผัส จากอะไรทุกอย่างทั้งหมด ตาเห็นรูปหูฟังเสียงอะไรได้ยินเสียงนะ จมูกได้สัมผัสกลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายสัมผัส อารมณ์ใจ ทั้งหมดว่าเป็นรูป ของสภาพที่ไม่มีอ๋อ ท่านบอกว่าสิ่งที่เป็นรูปนี่ท่านละไว้ผมขอขยายหน่อย ไอ้รูปนี่ก็เป็นรูปที่มันไม่มี เสียงก็เป็นเสียงที่มันไม่มี กลิ่นก็เป็นกลิ่นที่มันไม่มี รสก็เป็นรสที่มันไม่มี สัมผัสก็เป็นสัมผัสที่มันไม่มีไม่มีตรงไหน ไม่มีตอนที่มันสลายไป รูปเห็นแล้วก็ผ่านไปเสียงได้ยินแล้วก็ผ่านไป กลิ่นสัมผัสแล้วก็ผ่านไป ทั้งหมดมันอย่าเอาเข้ามาขังมันอย่าเข้ามาขังไว้ในใจมันสัมผัสประสาทแล้วก็ผ่านไป มันมีสภาพไม่มีจะเอาใจไปนึกว่ามันมี และท่านก็บอกต่อไป ว่าจงไม่ยึดถือ คือปล่อย ไปเสียไม่ให้เกาะมันอยู่ ไม่ยินดีกับมันด้วยแล้วก็ไม่ยินร้ายกับมันด้วย ไอ้ยินดีเนี่ยคือชอบใจยินร้ายคือไม่ชอบใจ มันจะไปมายังไงก็ช่างนี่อารมณ์พระอรหันต์นะฟังว่าต่อไปว่าทำให้เป็นเอกคตารมณ์คืออารมณ์ทรงตัวอย่างนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลง มันยังมีอารมณ์ชิน แล้วก็ตั้งอุเบกขาญาณไว้ว่า ใช่ไหม คำอุเบกขาวางเฉยมีความรู้สึกไว้ว่าเราจะวางอารมณ์ความเฉยไว้เสมอว่า เราจะไม่ยึดถือสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด จะไม่ดีนะ เราจะเฉยโดยไม่ยอมรับอารมณ์อย่างนี้ไว้ แล้ว ให้ทำใจให้ผ่องใส ในพรหมวิหารสี่ โดยถือว่าสัตว์และบุคคลทั้งหลายทั้งหมด ควรได้รับความเมตตาควรได้รับการสงสาร ให้ตั้งใจให้ดี โดยไม่เกียจคร้านหากไม่ประมาท จิตจะพ้นจากอาสวะนับตั้งแต่วันนี้ไปครบ60 วัน หนึ่งให้กำหนดใจลงไปในความ ไม่มีของขันธ์ห้า จำให้